เนี่ยตาเนี้ยไม่เจอบอทละเดี๋ยวตาเนี้ยเจอคน
อะไรวะแรงคอมมีบอทด้วยเหรอ
เออต้องมีดิ
มีบอทจะแรงคนเลยมั้งเนี่ย
เป็นฝ่ายแบ่ง
เออ
บอทเหี้ยอะไรกู
ไอ้เหี้ยทำไมกูได้เลน dark ทุกเกมเลยวะ ขอเลนกลางได้ไหม
ตำแหน่งนิยม อาจจะต้องแบนแก๊กนะ เอาโอเคดีมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูจะเล่นไฮเต้เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยหลุดไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้คุย
เฮ้ยสองเสียงว่ะเอ้ยแต่มัน first pick อะ
โอ้โห
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
อ้าวเหี้ยแล้วฟอร์เรนอีก
กูจะเล่น carry อะไรดีวะ
มีคนขอรีเลน่าวะ
มึงนี่ก็เลือกกันมาก่อนเลยอยู่ตลอดเออเฮ้ยเผื่อมันเล่นหยาดมันไม่เล่นหยาดเหรอวะ
support เลย ต้องเพนดิวะ
ลงไตลวงลิงลงหลวงลวงลวง
ไอ้แต่กูเลยบอก ไอ้เนี่ย
มาเราจะมาลองเล่น <laughs> ฟอร์เรนในแรง <laughs> มาฆ่าตัวตายไอ้เหี้ย
อาจจะต้องเปิดเพลงด้วยนะ เปิดเพลงดูดิต้องเปิดเพลง ถึงจะโหด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โหไอ้เหี้ยเซต item เหี้ยเลยรองเท้าลด cooldown ถุงมือ item ลด cooldown แล้วก็ค้อนถุงมือ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูรอเซอร์ไพรส์ จริงจัง
ตัวไม่ตายกูเลยนะ
เนี่ยกูก็เอาตัวไม้ตายกูเหมือนกัน
เหี้ยแต่ละคน จะไม่ตายแต่ละคน
กูเพิ่งเห็นนี่อ่ะ กูเพิ่งเห็นเลยนะ
เออเนี่ยตัวไม้ตายกูดูดิโลตันด้วยเหี้ยเฮ้ยขอเอ้ยอีนานหลบไปก่อนไอ้กูขอลำหน่อยขอลำคลิป
จัดเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรมึง
แล้วกูเข้าป้อมไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้า
ไวเลส
แต่โคตรแค่
กูมีตะกี้ที่ตัวเหี้ยมึงลืมปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฟิร์สบาท
เอา เนี่ยโทรศัพท์มันอยู่
โอ้
เฮ้ยได้อาจจะได้สักตัวนะ
ทำไมกูลำกับคีปมันไอ้กูทำไมกูลำกับบอทมันไม่เห็นเป็นงี้เลยวะ
กูตาย
กูเปลี่ยนตัวทันไหมเนี่ยกูเลิกเล่นตัวนี้ได้ไหมเนี่ยกูออกเกมได้ปะ
เอาไว้เลยกูทำอะไรอ่ะ อะไรวะ
ไอ้เหี้ยปลาไม่ถึง
ไม่เห็นเล่นเลย ลงแรงนะเนี่ยนี่มันลงแรงนะ ไม่ใช่บทธรรมดา
ใช่กูก็อยากถามตัวกูเหมือนกันกูเล่นอะไร
ตัวเลย
เป้ต้องลำยีหน้าคนโหดอ่ะ
ว่าบอ พอกูจะเล่นโลตันไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมกูเก็บดอกไม้ว่าไปกี่รอบ
ตามไปรัวๆ ไปเจ๊ถอยเร็ว
โหโอ้โห โห
ขวาเร็ว
แรงยังวะ
เยอะ
ใส่คอมโบไปหนึ่งทีสตัน
ศัตรูเลนกลาง
อติ
โอ้
ไม่ตายว่ะ
โอ้
ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮียมาตอนไหน
สี่ตัว
สี่ตัว โอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดียนาขึ้นไปการทำปะวะ
เฮ้ยตายไปนะพันธบัตรอ่ะ โอ้โหจะตายแล้ว
ไม่ใช่ตัวจะตายเฮียดูดิ
กูเลิกเล่นฟอร์เรนแล้วไอ้เฮีย
เฮียมาตายตอนมาตอนจบ ดู
แล้วออกไฟเออร์สตอมโบแล้วนะจะยืนไหวไหมเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหาย
นั่นดิ
ขอให้มึงออกกัน
ไปแล้ว
ขวาลงนี่
นี้ด้วยแล้วกัน
กำลังถูกส่งออกไป
กูเบื่อมากๆเลยอะการที่กูรำฟอร์เรนไม่ได้เนี่ย
กูติไม่ทัน ช่วยที่ตัว
อุ้ย
แค่ยืนเล่นสู้มันได้ก็พอแล้วเว้ย แค่นี้ก็โคตรโหดละ
มึงว่าล่ะอย่าเล่นยากเลยทำไมไอ้เฮียนี่เล่นยากมากๆ
ต้องดูเปิดเพลงดู
โอ้ย
เปิดเพลงด้วย
ไม่
ทำไมมันไม่เดินตามทิศกูไอ้นี่วะ
จะลงโซโล่
กูงงแล้วนะไอ้เหี้ยฟอร์เรนทำเหี้ยอะไร เหี้ยฟอร์เรนเดินเก็บดอก ไอ้เหี้ยยายบัวเก็บดอกไอ้สัตว์
ไม่ตายด้วย
ใกล้ใช่อะไรปะ
เฮ้ยเจ้าจริงดิเฮ้ยเหี้ยบ้าปะเนี่ย อีเลียใจะเย็นอีหนู
โอ้ยลีนาชีดไม่ใช่นาตาเลียชีดไม่ใช่นาตายาไอ้เหี้ย
เออเรียกชื่อไหนก็เหมือนกันแหละ Excalibur
ไม่มีหมดแล้วหมดแล้ว
Excalibur
ไอ้เย้ย
ใครก็ได้ช่วยช่วย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไอ้เหี้ยทำไมวะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เจ๊
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กูต้องหนีอย่างเดียว
เขิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกือบแล้วเหี้ย เดี๋ยวด่าเบลก้ากูอีก มันล้างมามันล้างมา
เอาเฮ้ยเอาป้อม ไม่มีแล้วเหรอวะ
เมื่อกี้ไม่มีอันติ
เกมนี้กูให้พวกมึงแบกสู้ๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยแล้วก็ตัวโตตีนว่ามา
เอ้ยเดี๋ยวกูจะพยายามรำกูจะพยายามไปฝึกแบบที่กูฝึกหยาดไง
มึงใช้คำว่าพยายาม
เออเดี๋ยวกูจะพยายาม
ไอ้ไก่มาเยอะไก่สามตัว
นี่กูฝืนด้วยแหละ
พอแล้ว
เฮ้ยลองฟอร์เรนดันบ้านได้ไหมแบบจึ๊กจึ๊ก
ได้เว้ย ปาดอกใส่ป้อมอ่ะ
คนเล่นเป็นที่ก็พื้เลย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว ช่วยกูช่วยเจไม่ได้
ไอ้เหี้ยตกจานสองครั้งเลย
แล้วกูไปดันโซโล่ตอนสกิลมีล้างอ่ะ โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยกูดันป้อม
จะบอกว่าเมื่อกี้ กูรู้สึกเหมือนกูจะตาย อาจจะต้องถอย
เฮ้ยแต่ฟอร์เรนมันก็แรงนะ
เอ้ยรอดแต่ อุลตร้าแมนโดนบ๊อบยิงมึงรอดเลยเหรอ
เราไม่ <laughs>
กูเห็นเลยเมื่อกี้
อาจจะต้องเปิดเพลงละ
ตังโคตรเอาเฮียตังกูไม่น้อยนี่หว่าเนี่ย เอา
แจก skill ไอ้เหี้ย
เฮียอะไรวะ อะไรวะ ไอ้เฮียกูโคตรเขินเลย
ตัดไปแม่งให้หมดเลย
โอ้ยเฮียปลาไหลเก็บหมดเลยวะ
ตอนมาดิ
ไอ้เฮีย
เอาแม่งอีปัตตบา
Super creep ถูก
หนีไปแล้ว
เหี้ย
ส่งออกไปแล้ว
กลับบ้านไปแล้ว
โดด
โหดูว่าเน็ตแค่พิวคนแวบอะ
เฮ้ยฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนไอ้นี่ไอ้บาทวะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ไหวปะนะ
ไม่ไหว
เฮ้ย จริงใช่ไหม เฮ้ยเจเราอาจจะโดนฆ่าแล้ว เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เอ็กคาลิเบอร์ กองชมอ้าว
เอาโดนแทบตาย
ไอ้เหี้ยคุณเอ็กคาลิเบอร์บีนะ
เอาไอ้เหี้ยกูไม่มีพุ่งเอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ออกนี่ด้วยเยธนูด้วยสัตว์ อะไรอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กาแบบตีแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> ตายเหี้ย
ไม่ทำแล้ว
<laughs> เป็นบ้าติดตัวจนตายเหี้ยเล่นฟอร์เรน
ถึงกว่ากูจะเล่นอีกแล้ว
ข้างหลัง อยู่ดีกูดาวช้าชิบหาย อ้าวเหี้ยอะไรวะ
สตาร์ทไปหนึ่งทีสตาร์ทอีกหนึ่งทีตาย ไอ้โฟเรนฆ่าได้ฆ่าแล้ว
อย่าชมกูอย่าชมกูอย่าชมกู เนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาเลยเขาเข้าแล้วเนี่ยฟอร์เรนอ่ะกูไม่กล้าเข้าอ่ะดูดิปลาดอกไม้ว่าวด้วย เอาไอ้เหี้ยตายเลย
ถ่ายออกหนึ่งทีสตาร์ท
ไม่มีคีบว่ะ
เหี้ย
ที่ไม่มีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยนายาวิ่งมาเลยเหรอ
เอ้า
ก็สตาร์ทไปหนึ่งทีสิวะ เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรวะเอ้า
เฮ้ย triple kill เลยเหรอ เก็บเอสด้วย
ธรรมดา
เราจะเป็นแกนดีดับหนึ่ง
<laughs>
เหี้ยตีมั่วๆกู
โอ้ยเหี้ยแรงไงวะ
เจ็ดลูก้า
โอ้ยไอเจแรงจัด รับไม่ได้เลยเนี่ย
เหี้ยเรื่องเลยเราไม่ได้
ไอ้เจ๊ต้องแพ้ต้องรุน
เฮ้ยตอนนี้ไอ้เทนกูได้คิวเยอะมากเลย
ไอ้เหี้ยการเล่นเทนแม่งชนะทุกตา
เออ
เยี่ยมทางกว่าแพ้
ฮีโร่นี่ไง มันมีดันไงมันก็เลย เล่นง่ายหน่อย มันมีซีซีมันมีสตันอ่ะ ไม่เหมือนแทงตัวอื่นเนี่ย